สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการทานคอลลี่นะคะ แล้วก็ จะมาสอนดูของจริงของปลอมนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือคอลลี่คอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัมนะคะ หน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านนึงจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทีนี้วิธีการดูก็คือว่าตรงโบเนี่ย มันจะเห็นไหมคะ มันจะเป็นมันๆนี่ แล้วก็จะเป็นแบบนูนๆนะ มันๆ แล้วก็นูนๆ แล้วก็ตรงคำว่าคอลลี่ตรงนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นมันๆ นูนๆ นี่อย่างที่เห็นนี่นะคะ แล้วก็ วิธีรับประทานก็คือ ชงกับน้ำ สามารถเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิธรรมดาก็ได้ค่ะ ชงก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ แล้วแต่ชอบเลยสามารถใส่น้ำเยอะก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะจืดนะ ก็ใส่น้ำพอประมาณสัก 1/3 ของแก้ว ไม่ก็ ครึ่งแก้วดีกว่า ครึ่งแก้ว น่าจะพอดีเนาะ ครึ่งแก้ว แล้วก็ คนให้ละลาย แล้วก็ทานได้เลยค่ะ ก็ทีนี้ คอลลี่เนี่ยจะช่วยเรื่องผิวใสนะคะ ให้ ผิวขาวใส แล้วก็คนที่นอนดึกทานตื่นมาก็จะไม่โทรม แล้วก็ช่วยให้ผิวเต่งตึง กระชับ รูขุมขน แล้วก็ลดริ้วรอย ลด แล้วก็ลด แล้วก็พวกรอยสิวด้วยค่ะ ก็ นี่จะมา ชงให้ดูเลยดีกว่า นี่นะ เฮ้ยมาสวยกว่า นี่ภายในกล่องก็จะมีซองแบบนี้นะคะ บรรจุไว้ ใน1ซองก็จะมีคอลลาเจนทั้งหมด 6,000 มิลลิกรัมนะคะ ของดีจริงนะ ทานแล้วเห็นผลจริงๆ มิ้นทานมา3กล่องแล้วเนี่ย โอเค เทใส่แก้วไปเลยค่ะ นี่ เมื่อกี้มันหกนี่กระจายเลย เพียง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไป ตามชอบเลย แค่นี้พอละ แล้วก็คนค่ะ เห็นไหมเห็นสีไหม ก็ตรงนี้นะ มิมทานมา3กล่องแล้วก็ รู้สึกดีขึ้นจริงๆ หน้าใสขึ้น แล้วก็ผิวกระชับขึ้นจริงๆค่ะ แนะนำให้คนรู้จักทานหมดเลย แล้วก็ คนรู้จักก็ทานอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันของมันดีจริงๆ นี่เดี๋ยวพอคนไปคนมาสีมันจะเริ่มเปลี่ยนอีกทีนึง มันจะเป็นแบบใสๆ ตอนนี้ยังดูขุ่นๆอยู่ แล้วก็ อ๋อ คอลลาเจนเนี่ย มีอย.แล้วนะคะ ได้รับการรับรองจากอย.นี่เลขอย.อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็มีรับรองจากอะไรต่างๆมากมาย GMP ด้วย แล้วก็ HACCP ด้วย ของจริงแน่นอน 100% ค่ะ ก็สำหรับคนที่อยากสนใจอยากลองซื้อไปรับประทานนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใน www.collycenter.com นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกเอาไว้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บได้เลย หรือสำหรับคนที่เล่น Instagram ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Instagram ก็ search ไปว่า Colly Center ค่ะ จะเป็น Instagram สำหรับขาย Colly Collagen นะคะ อ๋อ แล้วก็สามารถไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ก็เหมือนกันก็คือ Colly Center 1 และ Colly Center 2 ส่วน WhatsApp นะคะ WhatsApp เบอร์ 0834433500 ค่ะ สามารถโทรมาแล้วก็ WhatsApp มาได้ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ ทานได้แล้วล่ะ แบบนี้ ยังละลายไม่หมดไม่เห็น นะ นี่ ทานได้แล้วค่ะ ทานได้เลย รสชาติก็อร่อยค่ะ หอมทานง่าย ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ รสชาติสตรอเบอรี่อร่อยจริงๆ แล้วก็ อาจจะบอกอะไรอีกนะ ก็ไม่มีแล้วล่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.collycenter.com นะคะ ฝากคอลลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย